ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนสาละวันเอ้ย
พี่น้องสวัสดีเด้อพี่น้องสวัสดีภาษาไทยสบายดีภาษาลาวเจ้าขอขออีกแล้ว Happy ลาวใต้ไทยสาละวัน มื้อนี้ข่อยสิพามาเบิ่งอันแนวฝากเมื่อบ้านเด้อพี่น้อง ข่อยสิพามาเบิ่งแนวฝากเมื่อบ้านว่า อันนี้บ่ที่เพิ่นเฮ็ดป๊อปคอร์นน่ะพี่น้อง มีข้าวแห้งนำ อันนี้คืออีหยัง ต้องถามต้องถามอันผู้เพิ่นอยู่เนาะ ข่อยสิฝากเมื่อให้แม่ขาย เฮ็ดป๊อปคอร์นนะพี่น้องมันแม่นบ่ล่ะ ลองเบิ่งแหมห่านเพิ่นใหญ่ๆ อยู่พาหุรัดพี่น้อง ห่านแบบพวกแบบเป็นขนมแบบพวกพวกแบบเป็นขนมแบบพวก อุปกรณ์เค้กอุปกรณ์เอียงนะ
พวกเขาก็ชี้ว่าเชื่อแต่รู้แล้วไม่รู้แล้วมันดี
ต้องถามเพิ่นเนาะพี่น้องข่อยบ่มั่นใจว่าอันนี้บ่ ข่อยสิฝากเมื่อให้แม่เฮ็ด ข่อยอยากให้เราขายอยากให้เรามีรายได้ มันแม่นบ่แหละอันนี้ค่ะ มันแม่นบ่ พี่น้องว่าแม่นบ่ สิเอาไปให้แม่เฮ็ดป๊อปคอร์นหั้นนะแบบว่าใส่บ่แล้วก็ แล้วแต่ว่ารสใดรสใดหั้นนะแต่ก็บ่บ่ฮู้ว่าสิมีแบบว่ารสแบบ คือคนในเมืองไทยเพิ่นเฮ็ดบ่ มีมีอันนี้นำมีข้าวจี่อันนี้นำมีข้าวจี่แบบทอดพี่น้อง อยากให้แม่เพิ่นขายพอมีรายได้ อันนี้มันเป็นที่ไปทำป๊อปคอร์นไหม แม่นเพิ่นนะพี่น้องถามพนักงานเพิ่นแล้ว แล้วถ้า มันมีรสมันมีรสอะไรบ้างอะพี่มันที่นี่มีผงรสไหม มีเหรอ
เยอะแยะเลย
ฮะ
มีหลายหลายรถอะเยอะ
อยู่อยู่ข้างในเหรอคะ
ร้านโน้นสาขาหนึ่ง
ร้านอะไรเหรอ
ร้านแรกร้านใหญ่
ร้านแรกแต่ว่าซื้อเม็ดได้ตรงนี้แล้วไปทำ
ร้านนั้นก็มี
อ๋อตรงนั้นก็มี อ้าวแล้วร้านเดียวกันไหม เหรอ ถ้างั้นเดี๋ยวเดินไปร้านนั้นนะพี่น้องไปเบิ่งอยู่ร้านนั้นเพิ่นว่ามีมีอยู่ร้านมัน ร้านเดียวกันเพิ่นว่า ร้านร้านแรก อยู่พาหุรัดพี่น้อง บ่ได้พอข่อยดนเลยเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่แม่นดอกมันก็ เป็นตาเซียนย่านแน่ก็เลยอยากอยู่มาแม่แม่อยู่ นี่ที่ทำป๊อปคอร์นใช่ไหม
อ่านี่เป็นธรรมดา
เม็ดธรรมดา
อ่า
อ่ะแล้วเม็ดเม็ดไม่ไม่ไม่ธรรมดาเป็นยังไง
ไม่ธรรมดามาร้อยยี่สิบมาสโลใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
อ่านี่ธรรมด
อันนี้มันจะเล็กเหรอ
อ่าเล็กกว่านิดนึง
เหรอ
อืม
อ่าแล้วแล้วเม็ดใหญ่เท่าไหร่
นี่ใหญ่ร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบ
อ่า
เหรอ
ว้าว
แล้วเอาเม็ดนี้ไปลองก่อนแล้วกัน แล้วแล้วมันมีรสรส ไอเนี่ยโรยไหมมีมีมีรสโรยไหม
คน รุ่นเลยพงพงอะไรมัน
ผงผงที่อ่าอ่าเดี๋ยวเข้าไปดู ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปเบิ่งผงโรยน้ำพี่น้อง ดีแท้ เข้าได้ใช่ไหมคะอ๋อชีส
ชี
อันนี้คืออะไร
เนี่ยคง
เชดด้าชีส
จะได้ อ่า
อันนี้คือสามารถโรยได้เลยใช่ไหมพี่
มีได้เลยจ้ะ
ข้าวโพดอบเนยโอ้ อันนี้คืออะไรพี่ เผ็ดไหมอันนี้เผ็ดไหม
ไม่อยากจะไม่เป็น
อบเนย
ไม่ใช่
อืม อุ้ยดีใจจังมีผงด้วย อันนี้แบบเผ็ดเนาะ
นี่เนี่ยคือใช่
อันนี้แบบ
มันต้องยังขึ้น
อ๋ออันนี้รสต้มยำกุ้ง
อ่า
รสปาปริก้า
ก็
อันนี้มันจะออกเปรี้ยวไหมหรือว่าไงเปรี้ยวใช่ไหมแล้วรสหวานน่ะ
จะเปรี้ยวกว่านิดนึง
อันนี้รสชีส
แล้วชีส
อันนี้
แล้วก็ข้าวหมูงอมัน
เป็นไฟราย
เออแล้วก็บาร์บีคิวเนี่ย
มีบาร์บีคิวอ๋อห่อเล็กใช่ไหม
ใช่ขยายก็มี
แต่มันโรยได้ใช่ไหมพี่ทำไมมันไม่เห็นมีบอกว่ามีข้าวโพดโรยโรยแบบไอไออะไรนะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ป๊อปคอร์น ไม่เห็นเขาบอกเลยว่าโรยป๊อปคอร์นนะพี่
ไม่มีไม่บอก
อันนี้อันนี้น่าจะเป็นชีสนะพี่เนาะ
อ่าไม่เชื่อเลยได้เลยนะ
โรยได้เนาะ ชีส เอาอันนี้หนึ่ง อันนี้ชีสปรุงรสเฟรนช์ฟราย มันเจียวเฟรนช์ฟรายข้าวโพดคั่วอ๋อข้าวโพดคั่วอันนี้เนี่ยโรยได้อันนี้โรยได้ เอาอันหนึ่ง
ยำสองอันนู้นสไลด์
แล้วก็พิซซ่า
เม็ดมะม่วง
เด็กๆไงเขากลัวว่าจะเผ็ดไง ไปไปทำให้เด็กๆอ่ะ อันนี้คาราเมล
อ่าแล้วเล่น
อันนี้คาราเมล
ลบลบเลย
อ๋อพี่น้อง สามห่อเลยกะอุ้ยเงินพ่อวะละนะ จากบาทเนาะนี่ มีเงินอยู่บ่ถึงหดพันพี่น้อง อุ้ยเยอะมากเลย เยอะมากของเยอะมาก เอาไปให้แม่เพิ่นเฮ็ดขายเพราะมีรายได้เพราะแบบว่าแบบ เนาะใครกว่าอยู่ซื่อๆนะแบบว่าเออแบบ มือละห้ามือละสิบก็เอาเพราะว่าแม่เพิ่นมักเฮ็ดขายให้เด็กน้อยอยู่โรงเรียนหั้นนะ ก็ลองลองฝากไปเบิ่งเนาะ มีมีแนวเฮ็ดน่ะมันดีแล้วพี่น้อง อันนี้ พี่อันนี้ห่อเท่าไหร่นะ
อ่า ร้อยสามสิบบาท
ร้อยสามสิบเงินพอบ่เนาะเงินบ่ฮอดพันพี่น้อง มีเงินอยู่ซ้ำนี่ สิพอบ่ อืมอุปกรณ์เฮ็ดเฮ็ดแนวอยู่แนวกินหลายอีหลีพี่น้องเบิ่งแหน่พี่น้องบ่อึดโอ้ชาอยู่นี่ก็มีข้อยไปซื้ออยู่อันนั้นมื้อแน่ร้านเพิ่นอยู่แถวอยู่พาหุรัดเด้อพี่น้องเด้อมีเบิดอุปกรณ์เฮ็ดขนมขนมพุ่นน่ะข้อยเลยอยากเหมาเบิดร้านแต่ข้อยบ่มีเงิน พี่คิดตังเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่กลัวตังค์ไม่พอลองดู
โอนได้
พี่ไปไหนอะไปคิดอีกร้านเหรอ
ฮะ
ไปคิดอีกร้านหนึ่งเหรอ
ใช่นู่น
ที่ที่เนี่ยร้านตั้งกิมเซ้งพี่น้องอ๋อเพิ่นไปกดโอนเพิ่นเพิ่นบอกว่าโอนได้ลองเบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่เนี่ยน้องของข่อย
ร้อยสามสิบเอาสามทงแล้วก็เจ็ดสี่หนึ่งทง
พี่น้อง
ร้อยยี่สิบบาท จ้าเดี๋ยวเราจะ
เท่าไหร่นะหกร้อยเจ็ดสิบพี่โดนเงินหอยพอแป๊บนึงนะค่ะได้ได้น่าจะหกร้อยเจ็ดสิบหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดร้อยทั้งเบิร์ดหกร้อยเจ็ดสิบพี่น้องดีใจจังได้ของให้แม่แล้วค่ะพนักพนักงานบริการดีมากซ้อนถุงให้นำร้านใหญ่มากซ้อนถุงให้นำพี่น้องขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะดีใจได้ของฝากให้แม่แล้วอุ้ยมันหนักเลยนี่หลายกิโลเลยนี่ไปเสียค่ากิโลพอนี่เออหกร้อยเจ็ดสิบย่างเข้ามาทางคลององอ่างพี่น้องของขายหลายเด้อดีใจได้ซื้อแล้วโอ้ยให้แม่เพิ่นลองเฮ็ดเบิ่งแต่ว่าเนยถ้ามันบ่มีก็บ่จำเป็นเนาะพี่น้องเนาะเอาแต่น้ำมันให้ให้แดดแดดพี่น้องนี่อยู่คลององอ่าง เพิ่นขายอิหยัง เค้กกล้วยหอม อืม อ๋อพี่น้อง สำเพ็งบ่เข้าไปดอกถ้าเข้าไปซุมื้อ เมื่อไรวันนี้พี่น้องได้ของแล้วดีใจ <laughs> ดีใจได้ของให้แม่แล้ว สิฝากตั้งหลายมื้อก็คิดหาบ่พ้อ เพราะเรามักเฮ็ด ขายให้เด็กน้อยได้ห้าได้สิบก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ ใครกลัวอยู่ซื่อๆเด้ เราก็เฮ็ดให้เด็กน้อยหั้นแหละ บ่ได้แพงบ่ได้ร่ำบ่ได้รวยอิหยังดอกพี่น้อง บ่ได้ลงเหิงอะนะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณที่ยังติดตามขอบคุณที่ยังเบิ่งข่อยเด้อ มันช่วงนี้มันเป็นตาย้านหลายข่อยก็เมาะๆแมะๆอยู่ข่อยบ่อยากไปไสพี่น้อง คันมีโอกาสข่อยก็สิพยายาม ถ่ายลงซุมื้อคิดฮอดหั้นแหละพี่น้องขอบคุณอีหลีที่เข้ามาเบิ่งขอบคุณอีหลีที่เข้ามาติดตามเด้อข้าน้อยข่อย Happy ลาวใต้ไทยสาละวันไปแล้วข้าน้อย <laughs> ดีใจ ส่งแล้ว เจ เอ็น พี รอแป๊บหนึ่ง ค่าส่งร้อยสิบบาท ขอบคุณค่ะ แน่พี่น้อง ค่าส่งร้อยสิบบาท ได้แล้ว เจ เอ็น พี อยู่ตรงข้ามกับแคปิตอลของผม เรียบร้อยดีใจเด้ได้ส่งของให้แม่แล้วพี่น้อง ไว้เทื่อต่อๆไปเงินเดือนออกเทื่อหน้าจังสิส่งใหม่ เบิ่งแยงสุขภาพเนี่ยเด้อพี่น้องอันอากาศก็เริ่มหนาวแล้ว เป็นห่วงทั้งบ้านอยู่ เพราะว่าอยู่บ้านหนาวหลายแล้วอยู่ลาวเฮา ลมทึนทึนทึนพี่น้องเอ๋ยเป็นห่วง พ่อตู้แม่ตู้เนาะเพิ่นหนาวแต่ก็บ่ทันได้ซื้อแบบ เสื้อผ้าให้เพิ่นนะเสื้อกันหนาว ก็ให้เพิ่นตอนนี้ก็ ให้เพิ่นรักษาโตเอานุ่ง โตเก่าไปก่อนคันนี้ก็ได้ อาศัยพิงไฟเอาอะไรพี่น้องบ้านเฮาอาศัยพิงไฟเอาเพราะว่าแต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็พิงไฟเอา ไปเลยเด้อพี่น้อง